ทุกคน ถ้าทุกคนยังไม่มีแอปอันนี้ก็ไปดาวน์โหลดในนี่นะ นี่ไปดาวน์โหลดในนี้ พิมพ์ว่าแค่นี้ นี่ แล้วมันจะเจอแบบนี้ ทุกคนก็ดาวน์โหลดตรงนี้ นี่ แต่ผมไม่ต้องดาวน์โหลดเพราะผมมีดูแล้ว ทุกคนไปโหลด GTA นั้นได้อย่างที่ผมบอกตอน EP 1 อันนี้ EP 2 แล้ว คลิปนี้เนี่ย คลิปนี้เนี่ย คลิปนี้อ่ะ ไปดาวน์โหลดนะครับ
เดนทิสเต้พรีเมียมแคร์ยาสีฟันที่ช่วยดูแลแบบผู้เชี่ยวชาญ
ไปดาวน์โหลดสองอันนี้
ช่องปากสะอาดมาก นี่ดูแลยังไงกันครับ
เดนทิส
เข้ามาในแอปนี่เลย เข้ามาแล้วก็เลื่อนเลื่อนจงเจอที่พิมพ์ว่าเราโหลด นี่ มันจะมี Data กับ GTA Data เหล่านี้ผมไม่ดูนะ ทุกคนบอกผมหน่อยครับ หรือจะให้พี่ๆที่เขาดูผมมาบอกผมก็ได้ กดไปตรงนี้ก่อน นี่ Data มั้ง กดหนึ่งครั้ง ก็กดอันที่สอง ก็แค่ไม่ต้องทำอะไร รอนะครับ เดี๋ยวผมมาตัดไปที่มันดาวน์โหลดเสร็จ เพราะคลิปมันจะนานเกินนะครับ นี่ครับมันดาวน์โหลดเสร็จแล้ว นี่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดแส้มาก็ตรงนี้กดแส้นะครับ นี่ อันนี้อ่ะ กดแส้แล้วก็ ทุกคนจะเอาอันไหนก็ได้นะครับ เอากรรไกรหรือกระดาษก็ได้ ผมเอากรรไกร ถ้าผมเอากรรไกรมันจะได้มีตัวละคร เอากระดาษมันไม่มีตัวละครนะครับ ถ้าเลื่อนมันจะไม่มี ถ้าเลื่อนแบบกรรไกรมันจะมี ผมเอาเป็นกรรไกร แล้วทุกคนก็กดตรงสองจุดนี้นะครับ นี่สองจุด กดเข้าไปตามผมกดหนึ่งครั้งนะครับ ก็กด นี่กดตรงนี้เลย นี่ กดตรง Data แล้วก็ กดวาง กดวางนะ นี่กดวางข้างล่าง จะลงหมดหรือไม่ลงหมดก็ได้นะเฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันไม่ได้ลงหมด ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ ถ้าทุกคนก็ขึ้นเหมือนผมหรือไม่ได้ขึ้น ถ้าทุกคนไม่ได้ขึ้นเหมือนผม ก็ปกติแต่ถ้าทุกคนขึ้นเหมือนผม ก็กด นี่เยี่ยมตรงนี้ ก็ กดแล้วตรงนี้ใช่ไหม กดแล้วก็กดตรงนี้ครับ นี่ ถ้าเราโหลดเสร็จแล้วแล้วก็ ไป กด2จุดเหมือนเดิมครับ นี่ กด2จุดอีก กดอีกแล้วก็เลื่อนไป ก็ ไปหาดาวน์โหลดตรงนี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับนี่กดไป แล้วก็ กดไปตรง เกม GTA San แล้วก็ กด ดาวน์โหลดอันแรกนะครับนี่นี้ นี้ นี้ ก็ กดดาวน์โหลดตรงนี้ ก็เข้าเกมเลยครับ เนี่ยมันจะเป็นรูปภาพยังไง เข้าเกมเลยนะ เข้าเกมเลย แค่นี้ครับเข้าเกมเลย ไปดูผมเข้านะครับ นี่ ก็ กด ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นี่ กดเข้า นี่ ก็ กด อนุญาต แล้วก็กด อันนี้ ได้นะครับ นี่สีเทาๆอัน นี้เข้าไปนี่เล่นได้แบบปกติครับ นี่มาเข้าให้ดู แค่นี้ครับ จบ แค่นี้ครับของจริงนะครับลองไปโดดดาวดูครับ เราลองไปโดดเลย บ๊ายบาย